สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ลูกแก้วจะมาสอนวิธีการ การแบ่งรับชำระแบบหลายๆงวด วิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาที่หน้าโมดูลรวมนะคะ แล้วก็ไปที่โมดูลบัญชีค่ะ หลังจากนั้นไปที่แท็บเมนู Customer หรือว่าลูกหนี้นะคะ แล้วก็เลือก Payment with Invoice ค่ะ หลังจากนั้นกด New หรือว่ากดใหม่ค่ะ พอเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ ตัวระบบเขาก็จะให้กรอกชื่อลูกค้าที่ต้องการทำรับชำระเงินนะคะ ถ้าเป็นในกรณีหน้านี้นะคะ เราจะต้องมีการสร้าง Invoice ของลูกค้าเจ้านี้ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราจึงจะสามารถเลือก Invoice ที่เราต้องการทำรับชำระได้ค่ะ โดยการกดไปที่ Choose from Invoice ค่ะ ซึ่งตัวระบบเนี่ยก็จะกรองทุกๆ Invoice ของลูกค้าเจ้านี้มาให้เรานะคะ เราก็กดเลือกได้เลยว่าเราจะทำการรับชำระเอกสารใบไหนนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยลูกแก้วจะเลือกใบนี้นะคะ หลังจากนั้นกด Confirm โอเคค่ะ หลังจากที่เราเลือก Invoice มาแล้วนะคะ ตัวระบบเนี่ยเขาก็จะดึงเอกสารมาให้นะคะ ว่าเอกสารใบนี้เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ ที่เราต้องรับชำระ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยลูกค้าชำระเงินลูกแก้วมาเพียง ห้าพัน บาทนะคะ ลูกแก้วก็ต้องมาแก้ไขตรง amount paid เนี่ยให้ถูกต้องนะคะ ตามจำนวนเงินจริงที่เราได้รับนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวระบบเขาก็จะคำนวณค่าให้ใหม่นะคะ ว่าจากจำนวนที่ลูกค้าจะต้องชำระจริงๆเนี่ย แต่ว่าชำระมาเท่านี้เนี่ย ตัวข้อมูลค่าอื่นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง หลังจากนั้นค่ะ เราต้องมาเลือกวิธีการที่ลูกค้าชำระเงินเรามาให้ถูกต้องนะคะ กด add method ค่ะ ตัวระบบเนี่ยเขาก็จะดึงข้อมูลมาให้เป็นมูลค่าที่หลังจากหักหน้าที่จ่ายออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าในเคสนี้เนี่ยลูกค้าเป็นคนหักหน้าที่จ่ายเรานะคะ หลังจากนั้นกด confirm ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะรับชำระเงินบางส่วนได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเรากลับไปที่ invoice ใบนี้นะคะ เพื่อไปดูว่า status เอกสารเป็นอย่างไรบ้าง เราจะเห็นว่า invoice ใบนี้ค่ะ ถูกสแตมป์ว่า partial หมายถึงว่าถูกชำระเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ หากเราจะทำการชำระเงินที่เหลือเพิ่มเติมนะคะ เราก็มากด register payment ผ่านใบ invoice นี้ได้เลย หรือสามารถทำผ่านที่หน้า payment with invoice เหมือนที่ลูกแก้วทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะ ในกรณีนี้เนี่ยลูกแก้วจะทำผ่านหน้า invoice ได้เลยนะคะ ก็กดไปที่ register payment ได้เลยค่ะ ตัวระบบเขาเนี่ยก็จะคำนวณมาให้แล้วนะคะ ว่ามูลค่าคงเหลือที่ลูกค้าเจ้านี้จะต้องชำระเราเนี่ยคือเท่าไหร่นะคะ เราก็กด create payment ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรวจสอบให้ถูกต้องค่ะว่ารอบนี้เนี่ยลูกค้าจ่ายเงินมาตามจำนวนนี้นะ ถ้าถูกต้องก็มาเลือกวิธีการได้เลยค่ะ กด confirm ค่ะ ทีนี้พอเรากลับไปที่ invoice นะคะ ตัวระบบก็จะกลายเป็น paid แล้วนะคะ เพราะว่าในกรณีนี้เนี่ยลูกค้าได้ทำการชำระมาครบถ้วนสมบูรณ์แล้วค่ะ มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม BEECY ได้ที่ช่องทางตามนี้เลย